สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขนมไทย ที่เดินออกไปปากซอยหรือหน้าตลาดก็เจอแล้วนะคะ หรือที่เรียกว่าขนมที่ขายตามสตรีทฟู้ดนะคะ นั่นก็คือขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่า แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ วิธีการทำไม่ยากค่ะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าจะมีเทคนิคในการทอดแค่นั้นเองค่ะ ถ้าทอดไม่ดีนะคะ ขนมก็จะไม่กลวง ไม่กรอบ แล้วก็จะไม่อร่อยค่ะ ลองทอดสักสองครั้ง ก็จะรู้เทคนิคเองค่ะ ขนมเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำเยอะๆนะคะ เราก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ พอจะทานก็เอาออกมาทอดร้อนๆ เพราะขนมนี้ถ้าทานร้อนๆจะอร่อยค่ะ เย็นแล้วจะไม่ค่อยอร่อยค่ะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำขนมไข่นกกระทา หรือขนมไข่เต่ากันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยมันเทศ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ น้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า ถึง แปดสิบ กรัมค่ะ เกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ กะทิ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ มิลนะคะ ถ้าส่วนผสมแห้งไป ก็เติมกะทินะคะ ส่วนผสมเหลวไปก็เติมแป้งมันนะคะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ มันเทศนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราไปนึ่งจะได้สุกเร็วๆนำมันเทศลงนึ่งค่ะ เราจะนึ่งมันเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่ามันจะสุกค่ะ เอาส้อมจิ้มดูนะคะ ถ้าสุกแล้วก็ใช้ได้ค่ะ บดมันให้ละเอียดค่ะ ใส่เกลือนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่แป้งลงไปค่ะ คนส่วนผสมของแป้งกับมันให้เข้ากันนะคะ ใช้มือนวดค่ะ พอนวดแป้งเนียนดีนะคะ ค่อยๆใส่กะทิลงไปค่ะ นวดต่อค่ะ นวดจนแป้งเนียน สามารถปั้นได้นะคะ กะทิอาจจะใส่ไม่หมดนะคะ แป้งใช้ได้เลยนะคะ วิธีปั้นขนมไข่นกกระทานะคะ หยิบแป้งขึ้นมา ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ กดแป้งให้แน่นเพื่อที่ว่าแป้งจะได้ไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วก็คลึงขนมค่ะ ให้กลม ไม่ต้องใช้แป้ง นวลนะคะ เพราะว่าขนมจะไม่ติดมือ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ กดแป้งให้แน่น เสร็จแล้วก็คลึงขนมให้กลม ปั้นเสร็จแล้วค่ะ ถ้ายังไม่ทานนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยค่ะ เวลาจะทานก็เอามาทอดร้อนๆค่ะ เทน้ำมันใส่กระทะ กะว่าพอทอดได้นะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟ กลางค่อนข้างอ่อนค่ะ พอน้ำมันร้อน ใส่ขนมลงไปทอดค่ะ พอขนม เริ่มตึงตัวนะคะ ก็ กลับขนมให้โดนความร้อนทั่วถึงกันค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวขนมมันจะพองอีกค่ะ เกลี่ยขนมให้โดนความร้อนทั่วๆกันนะคะ สีจะได้เสมอกันค่ะ จะเห็นว่าขนมเริ่มพองแล้วนะคะ พอผิวขนมเริ่มกรอบนะคะ ก็ใช้กระชอนค่ะ กดขนม กดแรงๆเลยนะคะ กดขนม ให้แตกนะคะ เพื่อที่ว่าไอน้ำข้างใน จะทำให้ขนมพองตัวนะคะ เพื่อที่ว่า ข้างในจะได้กลวง พอสีได้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ตักขึ้นได้เลย ตักขึ้นนะคะ วางบนกระดาษซับมันค่ะ ขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่าของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากค่ะ แต่ยากตอนทอดแค่นั้นเองค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขนมพองข้างในกลวง อร่อย